สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเล่น kiloblocks ซึ่งแต่ก่อน สาม ปีที่แล้ว อดีตเมื่อสามปีที่แล้วมันชื่อว่า Expo Expo อะไรวะ Exploration Life Exploration Lite มั้ง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ชื่อเกมมันเปลี่ยนไป ชื่อเกมมันเป็นไอ้นี่แล้ว kiloblocks จะซื้อทำไม โอเค ซึ่งตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปมากเลย นั่นก็คือ texture ต้นไม้เปลี่ยนไป เอ่อ ใบไม้ คือมันไม่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วอะ ไม่เหมือนตอนแต่ก่อนสามปีที่แล้ว เกมนี้มันน่าเบื่อยังไงอย่างนั้นนะ เรากดเข้าไปดีดิ โอ้โห เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย แต่ไอ้นี่ยังเปลี่ยนไปอยู่นะ นี่ กดไว้ กด add นะฮะ แล้วกดทุบให้กด delete อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่กดอย่างนี้นะฮะ กดเดินก็กดอย่างนี้ กดกระโดดก็กดอย่างนี้ ผมเล่นเป็นนะ ผมเล่นมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด แล้ว ก็มันเป็นเกมแก้เครียดแล้วจะมาทำคลิปนี้ทำไมวะ อือหือพังบ้านไหมเอ้ยไม่ใช่ พังไม่หมดเลย พังแม่งให้หมดเลย อุ้ยอุ้ยพังแม่งให้หมดเลย พังแม่งให้หมดเลย พังแม่งให้หมดเลย เอ้ย เอ้ย ทำไมการทุบมันทุบยากจังวะ เออฮะฮะ เราเดินแล้วทุบไปไม่ได้นะ หรือว่าได้วะ ได้ได้ แต่ว่ามันบังคับยากอยู่ ในไอ้ไอ้อย่างข้อดีอีกอย่างคือเกมนี้มันปรับเวลาได้นะ ไม่เหมือน Minecraft ปรับไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันออกเกม เออ ลืมบอกไปนะ ถ้าเราออกเกมแล้วเข้ามาใหม่ ทุกอย่างจะรีเซ็ตหมดเลย เราสามารถปรับเวลาได้โดยกดเข้าไปที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ใหม่ กดเข้าไปที่ตรงเดิมมาแหละ แล้วก็กดเข้าไปที่ options แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงคำว่าเกมนะ G A M E อะเกมเออ แต่ตรงเนี้ยคือเวลาเว้ย เฮ้ยเนี่ยมันสวยอะสวย สวยมากๆเลย เนี่ย เอาไว้เล่นแก้เครียดนะ ไม่ไม่แนะนำสนับสนุนคนที่แบบเป็นโรคแบบ อะไรวะ โรคหอบอะไรอะอะไรวะ โรคจิตใจย่ำแย่จำโรคชื่อนี้ไม่ได้ เออนะ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเพลงมันน่ากลัว ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกด sub และกดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ